รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดนครนายกคนร้ายใจบาปงัดประตูวิหาร เข้าไปงัดตู้บริจาคจำนวน หก ใบ ได้เงินไปกว่า หนึ่งหมื่น บาท เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกได้รับแจ้งจากคุณไพศาลทุ่มดี
ตู้ไปเรียงไว้เยอะถ่ายรูป
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ว่ามีคนร้ายได้งัดประตูวิหารโชคลาภ
โดนทั้งหมดกี่ตู้นี่ครับ
หลวงพ่อโสธร
ทั้งหมดสี่ตู้แล้วก็นู่นอีกสองอันสองสองเลน
ที่วัดเขาพระตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ตรงนี้ต้องถ่ายไม่เห็นชัดเลย
ได้เข้าไปในวิหาร
ครับเน้นเน้นน้อยนี่ก็โดนโดนงัดด้วย
งัดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟมีตู้
โดนเนี่ยตูดตูดตูดทะลุหมดเลย
บริจาคสี่ตู้เณรน้อยเป็นตู้รับบริจาคสององค์
เห็นเยอะ
รวมทั้งหมดหกตู้ได้เงินไปทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่น บาท ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกจึงได้ประสานงานพันตำรวจโทวีรศักดิ์ยานวุฒโธสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกและชุดสืบสวนเมืองนครนายกให้ลงพื้นที่ไป
เช้ามา
ยังจุดที่รับแจ้งเหตุพบพระมหาสำริด
เจ้าของวิหารเขามาเปิดหลวงตาหวันน่ะ มันโดนงัด
ธรรมธรรมโม
ประตูมันถูกงัดแล้วแกก็มาดูตู้เตอร์โดนงัดหมด
พระวัดเขาพระ ได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้สื่อข่าว
ก็แค่นี้
เข้าไปชี้จุดประตู
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครยัง
ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
วิหารที่ถูกคนร้ายงัด
แล้วมีกล้องไหมฮะ
มีกล้องตัวนี้แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ไม่ได้
เข้าไป ยัง ข้างในและไปงัดตู้บริจาคจำนวนหกตู้กวาดเงินไปทั้งหมดประมาณกว่า หนึ่งหมื่น บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป จากการพูดคุยกับพระมหาสำริดได้เล่าให้ฟังว่าในช่วงเช้าจะเข้าไปในวิหารพบว่าประตูวิหารถูกงัดเมื่อเข้าไปดูภายในวิหารก็พบว่าตู้รับบริจาคของวัดในวิหารถูกคนร้ายงัด
ประตูนี่
ไปทั้งหมดจำนวนหกตู้เป็นเงินทั้งสิ้นกว่า
ตรงนี้เนี่ย
หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากก่อนหน้า
ล็อกจ้ะล็อกหมดไม่เคยมีปัญหา
ที่จะถูก งัดตู้ได้มีผู้ใจบุญเข้ามากราบไหว้พระในวิหารแล้วหยอดตู้ทำบุญค่าน้ำค่าไฟตู้ละ
เพิ่งจะเนี่ย
หนึ่งพัน บาททั้งหมดหกตู้และได้หลบหนีไปได้ เนื่องจากกล้องวงจรปิดที่ทางวัดได้ติดตั้งเอาไว้เกิดเสีย
มีจะมีเมื่อวานพอมีแล้วก็พอดีพระไปฉันเพลกันเจ็ดโมง
ใช้การไม่ได้ทำให้ไม่สามารถจับภาพคนร้ายขณะที่ก่อเหตุได้
แล้วมีผู้เห็น
ซึ่ง จากการที่มาดูน่าจะเป็นคน
คนนี้เห็น เห็นว่ามีไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์เวฟ
ที่รู้พื้นที่ในพื้นที่วัดเป็นอย่างดีจึงสามารถเข้ามาและ
ขี่มอเตอร์ไซค์เวฟข้างหน้ามีตะกร้า
งัดตู้บริจาคของทางวัดเอาไปได้